สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครับทุกท่านครับ อยู่กรุงเทพฯนะครับ แล้วก็สั่นสะเทือนไปเกือบทั่วประเทศครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดครับพี่น้องนะครับ ป้าแจ๋วเนี่ยไม่ทนครับ ลาวก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ กำลังจะได้อพยพกลับยโสธรแล้วจ้านะครับ จะได้พาหลานกลับไปเรียนหนังสืออยู่ที่ยโสธรนะครับ ย้านนอนบ่หลับดอก เฝ้าระวังสถานการณ์แผ่นดินไหวนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากป้าแจ๋วนะครับโพสต์แบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ ว่าสิเอาหลานเนี่ยไปเรียนอยู่ยโสซั่นพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กก็เข้าไปคอมเมนต์ถึงเพจของป้าแจ๋วเลยนะครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็คอมเมนต์แบบซี่นะครับ บอกว่ามาเรียนที่ขอนแก่นจ้านะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็มี FC เข้าไปกดไลค์เนี่ยเกือบ 500 ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC ก็บอกว่าถูกต้องเลยจ้ะพ่อนะครับพี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่านานาชาติขอนแก่นก็มีนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าดีใจมากที่ป้าแจ๋วจะพาหลานกลับต่างจังหวัดนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าแม่นๆจ้า บ้านเฮาเนี่ยปลอดภัยดีที่สุดนะครับ แล้วก็ FC ท่านนี้ก็บอกว่าคิดฮอดบ้านคือกันจ้า เดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ากลับเลยจ้ะป้าแจ๋วนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าบ้านเฮาเนี่ยสบายใจที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ FC ท่านนี้ก็บอกว่าแม่นจ้า อากาศก็ดี เป็นกันเองสบายพร้อมอยู่บ้านเฮาสำหรับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าไปเถอะ ไม่น่ามาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับพี่น้อง ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าขอให้เดินทางปลอดภัย อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าโตขึ้นหล่อมากๆเลยนะครับ เหมือนพ่อเลยนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากป้าแจ๋วโพสต์นะครับแบบซี่นะครับ บอสบิ๊กก็แนะนำเลยนะครับ บอกว่าถ้าจะเรียนเนี่ยเอาไปเรียนขอนแก่นก็ได้นะครับ โรงเรียนนานาชาติก็มีประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เราก็ห่วงลูกเรานะครับ ทุกท่านครับ คนเป็นพ่อเนาะครับ ว่าแต่จะดราม่าครับพี่น้องนะครับ เรื่องนี้นะครับ ทางฝั่งของบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นบ่ดราม่าครับพี่น้อง ย้านอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยดราม่านะครับ ในส่วนของบอสบิ๊กที่ไปคอมเมนต์เพจป้าแจ๋วครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ในส่วนนี้ก็ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากป้าแจ๋วนะครับสิพาหลานไปเรียนนะครับพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เอาง่ายๆก็คือว่ากลับไปเรียนที่ยโสธรนะ ลาวก็บอกแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ เอา นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องและข่าวสาร ข่าวด่วนมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอื่นมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ